สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเปิดเผยครั้งแรกหลังกลับมาปฏิบัติหน้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งว่าผมทำงานตามปกติไม่มีอะไร ตอนนี้คุยกับพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนอื่นๆ ซึ่งก็ทราบว่าตอนที่ผมถูกส่งตัวให้ไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีทุกคนก็ทำงานเรียบร้อยดี ซึ่งก็มาทำต่อตามนโยบายหลังจากนี้หากมีส่วนใดที่สามารถทำได้เช่นเรื่องสวัสดิการข้าราชการตำรวจที่ได้เคยทำไว้ พลตำรวจเอกกิตตรัตน์ก็จะได้นำไปสานต่อและทำงานร่วมกันมีการรายงานมาโดยตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนความเห็นกรณีมติคณะกรรมการข้าราชการตำรวจที่มีมติ 12-0 ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการไว้ก่อนและจะมีการเซ็นยกเลิกคำสั่งที่ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อนหรือไม่นั้นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นขอให้เป็นเรื่องของการประชุมและอย่าไปพูดเรื่องนั้นดีกว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกคนทำงานร่วมกันได้เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัย ส่วนกรณีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยื่นคำร้องถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เซ็นยกเลิกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเรื่องนี้จะพิจารณาด้วยตนเองหรือไม่ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหนังสือคำร้องฉบับดังกล่าวส่วนตั้งใจจะพิจารณาตนเองหรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่อยากให้ถามเรื่องนี้พร้อมยืนยันว่าผมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันเราอยู่กันแบบพี่น้องขออย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นดีกว่า ส่วนกรณีปปช.แจ้งข้อกล่าวหาปมบ้านพักที่ประเทศอังกฤษมีความกังวลหรือไม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าเรื่องนี้ได้ชี้แจงไปแล้วตามกระบวนการยืนยันว่าไม่หนักใจ ส่วนกระแสข่าวผมจะลาออกก่อนเกษียณอายุราชการนั้นยืนยันว่าเป็นเรื่องที่พูดกันไปยังไม่มีอะไรยังทำงานเต็มที่ทำหน้าที่ให้ดีแค่นั้นเอง หมดหน้าที่ก็ต้องไปยังทำงานได้อย่างสบายใจ และยังบอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ที่มีข่าวว่าตนเองป่วยหนักก็เห็นแล้วป่วยหรือไม่
มาทำงานที่ตร
ก็ทำงานตามปกติครับก็ไม่ได้มีอะไร มีอะไรก็ยังคุยกับพวกท่านรองเพราะว่าที่พี่ต่ายท่านรองธีระเนี่ยท่านทำงานไว้ค่อนข้างจะเรียบร้อยพี่ก็แค่มาทำต่อแล้วก็นโยบายในส่วนของพี่ที่เป็นควิกวินอันไหนที่ยังทำได้ก็จะเน้นว่าเรื่องสวัสดิการของข้าราชการตำรวจ พี่ก็ฝากพี่ต่ายไว้ตั้งแต่ทีแรกเรื่องของค่าตอบแทนพนักงานสอบสวน ต่างๆเรื่องสวัสดิการพวกเงินกู้สหกรณ์อะไรต่างๆที่จะลดดอกเบี้ยลงในส่วนที่พี่ทำค้างเอาไว้นั้นพี่ต่ายก็รับต่อในเรื่องของปัญหาอาชญากรรมต่างๆท่านรองกิติรัตน์ก็รับ ตรงจากท่านนายกครับพี่ก็ทำงานร่วมกันก็รายงานกันมาตลอด ครับ เราไม่ได้มีอะไร
ทีนี้ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งมติ 12-0
<laughs> อันนี้พี่ขอได้ไหม
ท่านมีความเห็นยังไง
อันนี้พี่ขอเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประชุมอันนี้พี่ขอ ไม่ออกความคิดเห็น นี่ก็ไม่ท้ายครับนะ
แล้วมีกระแสข่าวว่าท่านอาจจะลาออกก่อนเกษียณหลังเสร็จงานสำคัญในเดือนนี้ค่ะตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
โอ้โหก็พี่ก็ยัง อันนี้ ยังไม่ได้มีก็พูดกันไปยังไม่ได้มีอะไรนะครับก็อยู่ไปแต่ก็ทำงานเต็มที่ครับก็มาอยู่ในหน้าที่ก็ทำหน้าที่ให้มันดีแค่นั้นเองหมดหน้าที่เราก็ไป
ตอนนี้สามารถทำงานได้อย่างสบายใจ
พี่ก็ไป ก็ใช่ครับก็นี่มา
หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีการเซ็นยกเลิกคำสั่งหรือว่าการที่จะ
อันนั้น
ขอลาออกจากราชการ
มันไม่ได้อย่าไปพูดเรื่องนั้นดีกว่าก็ทำงานมันไม่ได้มีปัญหาอะไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกคนก็ร่วมกันทำงานสังเกตว่าเราทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย
อีกนิดนึงค่ะพี่ต่อเห็นในเรื่องของเอกสารที่ท่านรองสุรเชษฐ์ยื่นไหมคะว่าให้ยกเลิกคำสั่งวันที่ 24 มิถุนายน
พี่ไม่เห็นนะครับ ไม่ได้เห็น
ที่คำสั่งที่ขอให้ผบ.ตร.ยกเลิกแล้วให้เขากลับเข้ามา
พี่ไม่ได้เห็นคำสั่งครับ
ผบ.ตั้งใจจะพิจารณาเรื่องนี้ด้วย
อันนั้นไว้ก่อนดีกว่าอย่าถามเลยมันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันนะพอเราพูดมาเพื่อให้เกิดความขัดแย้งพี่กับพี่โจ๊กก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันพี่ไม่เคยคิดพี่ถามว่าพี่เราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็ยังขออย่าให้มันเป็นประเด็นดีกว่า
ด้วยความเคารพครับท่านด้วยที่มีการฟ้องร้องทางคดีท่านหนักใจไหมครับที่จะมีการฟ้องที่ท่านจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีโดยบิ๊กโจ๊ก
มันก็ไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับแต่ว่าจะต้องหนักใจอะไรเรามีกระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
แล้วอย่างที่ปปชชี้มูลความผิดเรื่องบ้านของท่านท่านคะ
อันนี้เราก็ชี้แจง ครับเพราะเราหน้าที่แจงอยู่แล้วเราก็ชี้แจงตามกระบวนการยังไม่ได้หนักใจอะไร
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งกระแสข่าวที่ว่าจะลาออกหลังเสร็จสิ้นงานสำคัญภายในเดือนนี้เนี่ย
โอ้โห อันนี้ไว้ไป
เป็นข่าวลือจริงไหมคะ
เป็นอนาคตดีกว่าก็พี่ก็ยังยืนอยู่
ก็คือแสดงว่า
พี่บอกว่าพี่ป่วยหนักอ่ะพี่จะป่วยไหมล่ะ
อืม
พี่ก็ยืนก่อนละ
ถ้าท่านออก3 เดือนสุดท้ายแล้วถอยหลังทิ้งท่านอยากทิ้งทวน
มันนาน
นโยบายอะไรอย่างนี้
เรามีควิกวินอยู่แล้วเราทำตามนโยบาย โอ้โห
ใช่ไหม
นะเรา
ได้
ระวังเหยียบระวังเหยียบ
ครับขออนุญาตตัวแทนแต่ละภาคนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจ